เป็นหยังเจ้าคือเฮ็ดหน้าแนวนั้นล่ะแม่
นาง อันกูว่านั่นแหม
มันเป็นจั่งใด
อย่าเอาไปให้พระให้เจ้ากินเด้อ อย่าไปให้หมู่ให้พวกกินเด้อ
มันเป็นจั่งใด
โอ้ย อีนางจักมันไปไสเด้ ตื่นมาก็บ่เห็นมันแหม มันไปเลาะบ้านบ่ มันไปทางใดบ่เห็นมันบอกแหม แต่ละมื้อละเว็นแหม จักมันไปหยังมา มันฟ้าวบ่ มันเลยไปก่อน อุ๊ย แม่นหยังล่ะ แน่ มึงมาแต่ไส
โอ้ย มื้อนี้ข่อยฟ้าว ข่อยตื่นแต่เดิกๆ นี่ ข่อยเฮ็ดสุกี้สองหม้อบักใหญ่เลย สิเอาไปถวายพระ กับสิไปเลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง ก็ซิมให้ข่อยแหน่แม่
เอา ซิมแล้วว่าจั่งใดนี่
ซิมเบิ่งว่ามันแซ่บบ่ ข่อยเฮ็ดแบบสองหม้อบักใหญ่เลยได้แม่
โอ้
ข่อยสิไปเลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง
อันเป็นตาเอาไปอันให้เพิ่นกินบ่ ว่าจั่งบ่
แม่นๆ ไปตาไปแจกเพิ่นพี่น้องบ่ ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง
โอ้ย
ข่อยว่าข่อยเฮ็ดสุดฝีมือเด้อ ของข่อยผู้หนึ่งละได้แม่ อยู่นำเฮือนนี่ สุดยอดแล้วฝีมือข่อยน่ะ เอาเจ้าซิมเบิ่ง
มันแม่นบ่
แม่นแม่นแม่น ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง ข่อยว่าข่อยสุดยอดแล้วได้นี่ เอ้า เป็นหยังเจ้าคือเฮ็ดหน้าแนวนั้น
มันแม่นอยู่บ่จั่งซี้นาง
ก็แม่นล่ะเนาะ มันเป็นจั่งใด
เอาอีกก่อน
ซิมเบิ่ง แซ่บแม่นบ่แม่ แซ่บแม่นบ่ เป็นหยังเจ้าคือเฮ็ดหน้าแนวนั้นล่ะแม่
นาง อันกูว่านั่นแหม
มันเป็นจั่งใด
อย่าเอาไปให้พระให้เจ้ากินเด้อ อย่าไปให้หมู่ให้พวกกินเด้อ
มันเป็นจั่งใดแม่ เป็นเจ้าคือเว้าจั่งซี้
อยากอายเพิ่นแหมนาง
บ้า
คันแซ่บจั่งซี้น่ะนะ
คันแซ่บก็มาให้เพิ่นกินเถอะตัวแม่
โอ้ย นางเอ้ย อย่าเอาไปเด้อ กูว่านั่น
มันเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้ เจ้าเว้ามาเบิ่งมันเป็นจั่งใด เจ้านี่ปานตายเด้ คันเจ้าว่าบ่แซ่บนี่ เจ้าต้องไปหาหมอแล้วแม่
แม่นบ่ หือ แม่นจั่งซั่นบ่นาง
แม่น ข่อยได้สุดฝีมือสุดยอดละไดแม่
แม่นี่บ่อยากเว้าว่ามันบ่แซ่บน่ะนะ
โอ้ย แม่ใหญ่นี่จะได้จั่งว่าจั่งซี้ จะได้หูติกินติอยากบัดนี้
ก็ย้าน บ่อยากเว้า ซ่องนี่ย้านลูกเบิดกำลังใจนั่นแหม ที่ว่าตื่นแต่เดิกแต่ดื่นสิเฮ็ดไป
อุ้ย มันแม่นบ่ล่ะแม่ มันแม่นอยู่บ่
เออ เป็นจั่งใด
จักเป็นรสชาติแนวนี้บาดเนี่ย
เอ้า ก็มึงบ่ได้ซิมบ่ มึงเฮ็ดเป็นหม้อเป็นไหนั่นแหม
ข่อยซิมคักแล้วเด้แม่ อ้าย เฮ็ดจั่งใดบาดนี้สิหาแล้วไปให้หมู่กิน
ก็นั่นติล่ะ ก็จั่งว่าแม่ว่านั่น แม่เว้าด้วยความหวังดี อย่าไปให้เพิ่นเฮ็ดเป็นหม้อกะเทถิ่มตั๋ว ก็สิเฮ็ดจั่งซี้
โอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะ ก็เฮ็ดตั้งสองหม้อบักใหญ่ เอาไปให้เพิ่นกินเลยเนาะแม่เนาะ
เอ้า อันเพิ่นสิบ่ว่าของบ่แซ่บเอามาให้พระบ่
มันเสียดายแม่แม่
โอ้ย ได้ยินอยู่บ่เพิ่นว่านั่น
เพิ่นว่าจั่งใดบาดนี้
อันแนวบ่แซ่บเอาไปให้แต่พระนั่น อย่าให้มันได้เป็นไทเฮือนเฮาอีหลีได๋ อย่าให้มันเป็นจังซั่น อุ้ย กูละส่องหาตั๋วละ กูว่ามันไปไส ไปเฮ็ดอันนี้นั่นบ่
ก็เฮ็ดอันนี้คักๆ ละแม่ สองหม้อบักใหญ่ว่าสิไปถวายพระสิเลี้ยงพี่น้องอ้อมๆ แอมๆ แถวนี้
มึง บาดเฮ็ดจังใด กูก็เห็นแต่หมานั่นแหล้วบาดนี้
ห่วย
หมามันก็สิอยากนำอยู่บ่ล่ะมึงว่า
มาสร้าง
เซาเด้อ เซาเด้อ อย่าไปให้พระให้เจ้ากินได๋ อุ้ย เซาๆ อย่าไปให้พระกินได๋ บ่ได้บอกได้บุญดอก อันบ่แซ่บปานนี้ มึงได้ยินอยู่บ่ มึงเอาไปเทถิ่มเลย ให้หมูให้หมากินไปเลยเด้อ มื้อนี้เด้อ มึงอย่าเอาไปเด็ดขาด